หวงสว่านกระบองไม้ไผ่โอ้โหวันพันเนี่ยไง วันพันนี่นะฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหนี่ยังเท่เท่กว่าเดิมอีกถอดเสื้อโอ้โหบ่ายก็วันพันไปหนึ่งทีโอ้ยหายไปครึ่งแมป <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม Necross แหมคลิปนี้ก็ลงแบบรัวๆเลยนะฮะตัวละครใหม่ล่าสุดมาอีกแล้วไม่รู้ว่าจะเอาตัวละครใหม่เข้ามารัวอะไรขนาดนี้นะครับตั้งแต่ตัวคาเวนดิชนะเอาจริงๆอ่ะมันเข้ามาตั้งแต่ตัวซีซ่าแล้วนะครับการที่ตัวละครเข้ามารัวๆซีซ่าดอฟฟี่อุซบโลกใหม่คาเวนดิชและก็ลูฟี่เกียร์สี่มารัวๆเลยและที่มาล่าสุดสำหรับวันที่หนึ่งตุลาคมตัวละครตัวนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพ่อใหญ่แบมบูนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นไซตามะในวันพันแมนที่อยู่ในเรื่องวันพีซก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าตอนนี้ผมเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากเติมตัวละครตัวนี้ราคารับเติมมีทั้งหมดอยู่สองราคานะครับผมรับแค่ของ Android นะราคาที่หนึ่งคือห้าสิบหยวนรับเติมอยู่ที่สามร้อยสิบบาทครับแล้วก็ราคาที่สองอยู่ที่หกสิบแปดหยวนรับเติมอยู่ที่สี่ร้อยแปดบาทนะครับและสำหรับคนไหนเนี่ยอยากได้ราคาห้าสิบหยวนวิธีทำนั้นก็ง่ายมากๆเลยนะครับให้คุณผู้ชมทำเลเวลภารกิจตรงนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลที่ห้าสิบสี่นั่นเองนะครับเมื่อคุณผู้ชมถึงเลเวลตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้ในส่วนของบัตรลดราคานั่นเองนะครับเมื่อได้รับบัตรส่วนลดตรงนี้แล้วนะครับก็สามารถซื้อตัวละครตัวนี้ในราคาห้าสิบหยวนได้เลยนั่นเองนะครับคนไหนสนใจก็ทักมาที่ Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนะผมได้เติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นผมจะมาเอาตัวละครตัวนี้ไปรีวิวให้คุณผู้ชมดูเลยละกันเนาะมาฮะรับตัวละครนี่ฮะพ่อใหญ่แบมบูนะอย่างเท่เขาเรียกว่าเป็นไซตามะได้ไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้นะว่าทำไมผมถึงเรียกพ่อใหญ่ว่าเป็นไซตามะมันจะมีอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าตัวละครในพาสนะครับจะเป็นตัวละครสำหรับการเล่น พี วี พี ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่เนี่ยผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่สามารถเก็บไว้ได้นะเอาไว้ลง พี วี พี เพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับข้อมูล skill ของตัวละครตัวนี้เราจึงสามารถนำไปเล่นใน พี วี พี ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูโมเดลกันก่อนเลยนะครับ skill ก็ค่อนข้างเยอะนะเฮ้ย skill ถือว่าโอเคครับนี่ฮะตัวละครระดับ S นะครับนี่เลยเป็นไง อ่าโมเดลนะฮะโมเดลพ่อหนุ่มไซตามะแบมบูพ่อใหญ่แบมบูนะแบมบูก็คือไอ้ไม้ไผ่นั่นแหละเออไม้ไผ่ภาษาอังกฤษน่าจะเรียกว่า bamboo นะครับทีนี้มันมีอีกร่างหนึ่งอีกร่างหนึ่งเนี่ยจะต้องกด ultimate นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะอ่ะไปกดใกล้ๆตัวนี้นี่ฮะ เฮ้ย โคตรเท่เป็นไงเฮ้ยโอ้โหนี่หัวเหลี่ยมเมาๆเลยดูดิ เฮ้ย ใช้ได้นะและรู้สึกว่าตัวละครมันจะถึกขึ้นด้วยนะเพราะว่าในส่วนของ skill เสริมตรงเนี้ยมันจะทำให้ตัวละครถึกขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้อาคาตีก่อนนะเอ่อไหนขอขอลอง test ดูก่อนนะครับอยากเห็นอะอยากเห็นตัวอาคาตีว่ามันจะถึกขึ้นเยอะไหมเฮ้ยไม่ใช่ โอ้อันนี้ก็จัดหนักซะจริงโอเคดูซิ มาดู limit hit นะครับว่าจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ปกติอาคาก็ตีประมาณเกือบเกือบสองหมื่นห้าพันใช่ไหมเอ่อได้เท่าไหร่เอ่ย น่าจะเท่าเดิมนะ อืม แต่ว่าสำหรับ skill เสริมตรงเนี้ยมันทำให้ตัวนี้ถึกขึ้น ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ perfect มากนะสำหรับใน พี วี พี เนี่ย อาจจะเน้นไปที่ พี วี อี มากกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่สำหรับในการเล่น พี วี พี เนาะ แนะนำเป็น skill นี้ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่การโจมตีปกติกันก่อนเลยนะครับ โจมตีปกติเอาร่างนี้ก่อนนะ อ่า เอาร่างใส่เสื้อก่อนแล้วกันนะ ตีหนึ่งครั้ง อู้ หนึ่ง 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 เฮ้ยอาจารย์เฮ้ย ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขออีกหนึ่งรอบนะ อะจิ้มอะจิ้ม จิ้มแล้วก็เดินนะฮะ จิ้มแล้วก็เดินไปด้านหน้าแบบนี้ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ เท่อยู่นะ การโจมตีปกติครั้งที่สองทำให้เกิด knockback นะครับ หนึ่ง สอง แบบนี้ หนึ่ง สอง แบบนี้ หนึ่ง สอง แบบนี้ และถ้า หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ หลุดฮะ ประมาณว่าโจมตี หนึ่ง สอง ได้นะ หนึ่ง สอง เดิน หนึ่ง สอง เดิน แบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มาดูครั้งที่สามสิ หนึ่ง สอง สาม อ่า ครั้งที่สามนี่จะโจมตีสองฮิตนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หมดแล้ว มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Basic Attack นะ Damage Total ได้เท่าไหร่เนี่ย ขอดูหน่อยสิ กดรัวๆไปเลยนะครับคุณผู้ชม ได้เท่าไหร่เอ่ย ถึง สองหมื่นห้าพัน ไหม โอเค สองหมื่นแปดพัน ก็ไม่แย่นะครับ ถือว่าทำได้ดีอยู่เนาะ ทีนี้มันจะมี passive ด้วย passive คือถ้าหากกดโจมตีค้างแบบนี้ ก็จะเป็นการควง และเท่มากดู เฮ้ย เฮ้ย เดินได้ด้วย เดี๋ยว อย่าบอกนะ โอ้โห คือมันมีเทคนิคอยู่ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนะ โอเค เอ้ย เจ้าเจ้าเจ้า เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องกดทีแรก เอาใหม่เลย เอาชึบ เอาดิ นี่ฮะ เคาน์เตอร์เข้าไปเต็มหน้า โอ้โห อย่างเท่ เป็นไง เดินได้ด้วย อ่า เป็นดรัมเมเยอร์ฮะ ตะระตะตึงตะตึงตะตึงตะระตะตึงตะตึงตะตึง นี่แน่ ตึงที่หน้าฮะ ถ้าหากเราโจมตีแบบเนี้ย ตะระตะตึงตะตึง ไม่ได้เหรอ อ๋อ มันไม่ใช่การโจมตี มันเป็นการเคาน์เตอร์ใช่ไหม เนี่ย ควงเนี้ย โอ้โห อย่างเท่ โอ้โห คุณผู้ชมฮะ ราคา สามร้อย กว่าบาท ไม่เอาไม่ได้แล้วนะ ทีนี้มาดูที่ skill หนึ่งกันครับ skill หนึ่งกดแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ อ้อ เข้าไปเตะนะครับ ก็คือพุ่งเข้าไปง่ายๆฮะ เป็นการเล่นที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ หนึ่ง สอง สาม dash หลบแล้วก็เตะ เป็นการต่อ combo ได้นะ เออ เผื่อไม่รู้ อุ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย กดค้างแบบนี้ได้ด้วย โอ้โห โคตรเท่ โจมตีแบบนี้ได้เลยอะ คือไม่ต้องเดินหลบอะไรมากครับ partner มาก็สามารถทำให้เป็นการเคาน์เตอร์ได้นะครับ โอ้ยที่ชอบอะแต่ว่าลำบากหน่อยนะ โอเค มันจะต้องดูจังหวะด้วยนะครับ อุ้ย เอาเรื่องนะ ต่อมาก็มาดูที่ skill หนึ่งอีกรอบฮะ skill หนึ่งก็จะเข้าไปเตะแบบนี้นะครับ กดค้างได้ไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหมถ้ากดค้าง ระยะกลาง map นะครับ ไม่แย่เลยเหมือนซันจิเตะอะมัน cancel ไอตัวอมตะได้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะ ไม่ได้ฮะ cancel ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เป่าไม้ไผ่ เอ่อ เป่ากระสุนฮาคิ ปิ้ว อัพ ปิ้ว กดค้างได้ไหม ระยะสุด map นะ คือสามารถใช้หลบ partner ได้นะครับ ประมาณว่า dash หลบแบบนี้ แล้วก็ปิ้ว เอ้ย ได้อยู่ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ skill สองครับ หืม หืม dash เหรอ เฮ้ย เอาเรื่องนะ เป็นการ dash ครับ และเป็นอมตะด้วย เหมือนการ dash ปกติอะ เฮ้ย แจ๋ว เนี่ย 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 เฮ้ย แต่ว่านี่ dash รัวกว่า คือ dash ปกติจะมี backswing ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินะ เนี่ย เห็นไหม อันเนี้ย เห็นนะ เฮ้ย แจ่มกว่าป่ะ อันนี้ก็เอาชึบชึบโอ้โห คุณผู้ชมฮะ ช่างแจ่ม ทีนี้มันสามารถหลบได้ไหม ดูสิ เอาไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เอามุดมา อ่ะหนึ่ง เฮ้ย หลบได้นะ เตะเนี่ย โอเค ก็ถือว่าไม่แย่ครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดมันสามารถกดค้างได้ครับ กดค้างก็จะใช้สอง stack ใช่ปะ หรือว่ามันใช้แค่ stack เดียว อ๋อ จะต้องมีสอง stack นะครับ ถึงจะกดค้างได้ กดค้างก็จะเป็นการพุ่งไปเลยนะ ประมาณนี้ โอเค ประมาณว่าเราใช้ในส่วนของ combo skill หนึ่งแบบนี้ สมมุติพลาดก็กด skill สองต่อได้ เออ ประมาณนี้ครับ โอเค ผมทดสอบแป๊บนะว่า skill สองนี่ยกเลิกอมตะได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมขอลองอีกหนึ่งรอบนะครับ อะชึบ โอเค ไม่สามารถยกเลิกอมตะได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ skill เสริมอันนี้ที่ผมบอกคุณผู้ชมนะ ก็จะฟาดรัวๆแบบนี้ อู้ เอาเรื่องนะ สามารถใช้หลบ partner ได้ด้วย โอเค หลบปั๊บแล้วก็ skill นี้ต่อครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็ ultimate cutscene ครับ ไหนดูระยะสิ ระยะ อ๋อ อยู่ด้านหน้านะครับ อีกุซุ นี่นะฟาดเข้าไป เสริมฮาคิ ควงสว่านกระบองไม้ไผ่ โอ้โห วันพันเนี่ยไง <laughs> คุณผู้ชมฮะ นี่แหละที่ผมบอกว่าไซตามะแห่งวันพีซก็คือเวอร์โก้นั่นเองนะครับ หรือว่าพ่อใหญ่แบมบูเนาะ โคตรเท่เลย ต่อมาเรามาดูที่ skill ultimate กันบ้างครับ อันนี้นะ โอเค นี่ฮะ โอ้โห เสียงเท่ด้วย และเป็น stun ด้วย โอ้ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เรามาดู skill กันบ้างเนาะ เรามาเริ่มที่การเคาน์เตอร์กันเลยครับ กดหนึ่งครั้ง อื้อหื ก็ยังเข้มอยู่โอ้โหแล้วเท่กว่าเดิมอีก เฮ้ยได้นะ เฮ้ย ชอบโอ้โหตัวนี้รู้สึกคุ้มอะที่ได้ซื้อมาเดี๋ยวลองไปเล่นใน พี วี พี ให้ดูด้วยนะครับอ๋อจ้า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  อ่าไหนดูซิให้มันโจมตีมา อ่ะจ้าจ้าจ้าโอ้ยไม่ทันขออภัยแปลงร่างก่อนหนึ่งรอบโอเค อ่ะโจมตีมา โอเคเคาน์เตอร์โอเค ประมาณนี้ฮะ ใช้งานดีครับใช้งานดี อ่ะทีนี้เรามาดู skill กันบ้างครับ skill ที่หนึ่งครับ โอ้ระยะไกลกว่าเดิมอีก กดเข้าไปโอเคไกลกว่าเดิมนะจำได้ฮะผมจำระยะได้แล้วก็ skill นี้ ยิงเข้าไปเป็นตัวแดงด้วยโอเคมีตัวแดงให้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ skill นี้ก็ยัง dash ได้รัวๆแบบเดิมนะโอ้โหดูดิคุณผู้ชมดูดิ คือมันเร็วมากนะเร็วกว่าเนี่ยอันนี้มันชึบชึบใช่ไหมสไลด์หนอนเนี่ยดูนี่ โอ้โหถึงระยะจะสั้นแต่ว่ารักฉันยาวอะไรประมาณนั้นแห่ถ้าหากกดค้างก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะโอ้โหสุด map โอ้ย โอเคใช้งานดีครับเนี่ยเอาเข้าไปเลยโอเคแล้วก็ในส่วนของ skill เสริมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ตีรัวๆเหมือนเดิมเนาะ cancel อมตะได้ไหมดูสิ อืมเหมือนจะ cancel ไม่ได้นะครับ ผมอยากให้มัน cancel ได้จังเลย ไม่รู้ว่า skill ไหน cancel อมตะได้บ้างเนี่ย ไม่ได้เอ้ยเอ้ยได้นี่ เฮ้ยได้ด้วยเหรอเฮ้ยแจม skill นี้ cancel ได้โอเค เนี่ย เอ้าไม่ทันกดผิด อ่าลองเป็นร่างนี้นะ ชุบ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 เอาอันนี้ไม่ cancel ว่ะ หรือว่ามันเป็น timing พอดีเนี่ย ไม่ได้เหรอ ถ้าแปลงร่างอะ ลองดูนะ ถ้าแปลงร่างและร่างอมตะเอ้ยไม่ใช่ร่างอมตะสิและร่างนี้สามารถ cancel อมตะได้เฮ้ยได้เนี่ยเห็นนะเออร่างนี้ได้ฮะถือว่าโอเคไม่แย่มากใช้งานได้ครับใช้งานได้ต่อมาก็ ultimate ร่างนี้นะครับ นี่ฮะมาดู ultimate ร่างนี้กันกดหนึ่งครั้งฟาดหนึ่งทีโอเค สามารถนำไปต่อ combo ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู one punch กันฮะ one punch นี่นะฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหนี่ยังเท่เท่กว่าเดิมอีกถอดเสื้อโอ้โหใหม่ก็ one punch ไปหนึ่งทีโอ้ยหายไปครึ่ง map <laughs> เรามาดูที่การเป็น partner ของตัวเวอร์โก้กันหน่อยนะครับว่าจะสามารถใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับมีทั้งหมดอยู่สาม stack นะครับหลังจากกดก็จะกระโดดฟาดศัตรูแบบนี้โอ้ฟาดด้านหลังนะ <laughs> เข้าหลังอีกแล้วเวอร์โก้กูนี่แน่ เอาทีนึงนี่แน่ อะนี่แน่ลองให้ศัตรูตีผมก่อนสิตีมาพ่อหนุ่ม ว้าฟาดหน่อย นี่แน่ประมาณนี้ครับ cooldown สิบเก้า วินาที partner ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ skill ตัวละครเนี่ยถือว่า perfect มาก ๆ เลยนั่นเองนะครับและเราไปรับชมการ พี วี พี กันหน่อยแล้วกันนะ ซึ่งมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับวันที่ หนึ่ง ของแต่ละเดือนเนาะ พี วี พี จะมีการ re-rank นั่นเองนะครับ และเหมือนซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นซีซั่นที่ สามสิบ แล้วนั่นเอง ตอนนี้ผมก็เป็นอดีตราชาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกดรับของกันก่อนเนาะนี่ฮะของรางวัลมาเต็มครับสำหรับคนไหนที่ขึ้นราชาได้ทุกต้นเดือนคุณจะได้รับในส่วนของ สิบ ใบทองแน่นอนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมขอจับคู่สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ขอแบนเป็นลูฟี่เกียร์สี่แล้วกัน ลูฟี่เกียร์สี่จะเป็นตัวละครที่ผมไม่สามารถเล่นได้ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ นี่แน่ลูฟี่แบนไปครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวละครแรกที่ผมจะใช้เนี่ยผมขอใช้เป็นอ่าตัวนี้ได้ไหมเนี่ย เอาเป็นตัวนี้นะ แล้วก็ partner ครับ partner ขอเป็นในส่วนของนามินะ นามิอยู่ไหนเอ่ย อ่าอยู่นี่นะฮะ แล้วก็ตัวที่สองอืมตัวที่สามผมขอเป็นเจ้าพ่อใหญ่แบมบูแล้วกันนะ อยู่ไหนเอ่ยพ่อใหญ่ นี่ครับพ่อใหญ่แบมบูอย่างเท่เลย เท่จริง ๆ ครับ เท่จัด แล้วก็ partner ครับ partner ของพ่อใหญ่แบมบูเอาเป็นตัวนี้ แต่ว่าผมจะเอาพ่อใหญ่แบมบูไปไว้ตัวที่หนึ่งแล้วกันนะ เออจะได้เห็น skill กันแบบชัดๆหน่อยนะครับ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะ ต้องบอกไว้ก่อน ไปลุยกันเลยครับคุณผู้ชม ตัวละครศัตรูใช้เป็นดอฟฟี่เลยเหรอ โอเคดอฟฟี่เป็น partner ที่เป็นตัวอุซบนะครับ ถ้าหากหลบได้ก็สบายหรือนะ ตาแรกของผมนะพ่อใหญ่แบมบูไม่รู้ว่าจะ perfect เปล่า ถ้าตายก็อย่าว่ากันนะครับผมมารีวิวให้เฉยๆ <laughs> จริงๆจะไม่มีช่วง พี วี พี ให้ดูด้วยแหละ เออ นี่นะพ่นไปหนึ่งทีอ้าวไม่โดนเว้ย ไม่โดนก็ไม่เป็นไรฮะ อย่าเข้ามากลัว อุ้ยโดนละ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรฮะ เอาหลบอะไรอะหลบทำไมพ่อหนุ่ม อะไรทำไมทำอะไร เอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น นี่เตะเข้าไปหนึ่งที หลบหนึ่งที เออ หลบแล้วก็ยาวครับ อย่าเข้ามา ระวังโดนไม้ไผ่นั่น บอกแล้วนะว่าเตือนแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวควงสว่าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน ว่าจะควงให้ดูซะหน่อย รู้จักดัมเมเยอร์เปล่าพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น <laughs> จะตายละ โอเคมา รู้จักดัมเมเยอร์ปะอุ้ย โอ้โห มัน cancel <laughs> ไอเราก็กะจะดัมเมเยอร์ใส่นะ แบบเนี้ย โอ้โห timing กู เรียบร้อยเลยเอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ได้อยู่แหมพูดไปด้วย เล่นไปด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ คุณผู้ชมก็น่าจะรู้ใช่ไหมอ่ะ โอเวอร์ฮิโตะมา พุ่งไปหนึ่งที ไม่โดนเว้ย เออ เขาใหญ่แบมบูมาอ่ะตุ้ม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 จบโอ้โหไม่ทันอีกแล้วมานี่เกต ultimate กูไม่ได้เล่นเลยพ่อใหญ่กู และนี่ก็จะเป็นรอบที่สองของผมนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิในการโชว์โหดหน่อยแล้วกันนะ
死ぬのはまだ早い。シャンブルシャンブルメス。どうした。
シャン
ドンマイドンマイ。
どうした。終わりだ。口を慎死ぬのはまだ早い。遅い。シャンメス、どうした。
ドンマイドンマイ。
口を慎シャン遅い。シャンブル行くぞ。遊びはおしまいだ。身の程を知れ。邪魔をするな。死ぬのはまだ早い。
เออโดนหมีทุบตายปะโถเอ้ยไอเราก็อุตส่าห์เข้ม อ่ะเจอโซโลฮะ โอเค เสียดายอ่ะอุตส่าห์เข้มแล้วเมื่อกี้ ถือว่าโหดนะผมมองว่าค่อนข้างที่จะตึงมากๆเลยสำหรับไอตัวแบมบูอ่ะ ซีซั่นนี้เดี๋ยวฝึกเล่นหน่อยแล้วกันนะครับ คาดว่าจะเอาตัวนี้แหละไต่แรง <laughs> น่าจะเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากๆครับสำหรับตัวแบมบูนะ โอเค กิกันโตปิสตอลบาซูก้า โอเค วิฮิว มาสู้โอ้โหไม่ทันกะว่าจะ ultimate ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอ ultimate ส่วนรอบหน้าก็ได้ น่าจะชนะละ แต่เขาก็มา เนี่ยโอ้ไม่ทันวะ แต่เป็นที่เอ้ยจุ่มเรียบร้อย โอเค ตันเลย เรียบร้อยอ่ะแดดหลบหนึ่งทีป่ามานี้ครับ โอเคหนึ่ง win สวยๆพ่อใหญ่แบมบูทำได้ดี แต่ว่าผมจะต้องไปฝึกเล่นหน่อย ตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ perfect นะ ผมมองว่าสำหรับ skill เล่นไม่ยากเท่าไหร่ และก็ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับ เหมือนเดิมเลยสำหรับคนไหนสนใจบริการเติมเกมก็อย่าลืมทักมาที่
申し訳ない。
Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมเนครอสขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม